ต้อง
ขนาดนี้เลยนะ
เบนอยู่ไม่ต้อง
DD 527
ไม่ต้องล็อก
DD 527 Nok Air
ไปมานี่ไปมานี่
ภูเก็ตดอนเมือง โอ เคครับเดี๋ยว
นี่ถ่ายตรงนี้
มาถ่ายตรงนี้ DD 527
เข้ามาตรงนี้
เข้ามาตรงนี้ รหัส DBQ ด้วย
ยืนตรงนี้ นั่นน่ะมาแล้วไม่รู้จะไปไหน
เราอยู่ตรง
ต้องยืนบนนี้ถึงจะเห็น ถอดรองเท้านะถอดรองเท้า
ต่อรองเท้านะครับ
ถอดนะ
ไปเลยครับ 527โอ้โห ยาว จะไป เอามาข้ามล็อกบ้านนะครับ ไปครับ DD 527ครับ มาด้วยครับ อุ้ย ไปครับ DD 527ครับ มันหาไป
พี่
หวะ
เอาอะไรไหม